หม่อมถนัดแดกตกใจ หม่ำ จ๊กม๊กมีหุ้นในเวิร์คพอยท์ 51 พร้อมเฉลยสาเหตุออกจากชิงร้อย เมื่อไม่นานมานี้ หม่อมถนัดแดกได้ออกมาเผยคลิปนั่งสัมภาษณ์ตลกดังหม่ำ จ๊กม๊กในหลายๆเรื่องราวของชีวิต หนึ่งในนั้นคือสาเหตุการออกจากรายการดังชิงร้อยชิงล้าน หม่ำเผยสาเหตุออกจากชิงร้อยว่าอยู่มานาน 31-32 ปี มีส่วนเบื่อด้วย มันไม่ได้ไปไหน จริงๆไม่มีอะไร ว่างๆก็กลับไปเหมือนเดิม มีเทปพิเศษ ก่อนที่หม่ำจะบอกอีกว่าซื้อ 51 หุ้นไม่ใช่ 51% หม่อมถนัดแดกถึงอุทาน โถเอ้ยนึกว่า 51% หม่ำเผยหน้าตาเฉยอีกว่าซื้อทิ้งๆไว้ เอาไว้ลุ้นหุ้นละ 15 บาท แหมทำเอาฮือฮาเลยเสี่ยหม่ำ เมื่อถามว่าตอนนี้ยังอยู่เวิร์กพอยต์ไหม หม่ำบอกว่าก็ทำซุปเปอร์หม่ำ โจ๊กตัดโจ๊ก masterpiece รายการใหม่ หม่ำยังเล่าถึงครั้งตอนทำร้านอาหารว่า ตอนเปิดร้านอาหารต้องปิดปรับปรุงตลอดชีวิต ยุ่งยากจุกจิก ต้องดูแลแขกด้วย อะไรด้วย เยอะแยะ ต้องไปนั่งเป็นเพื่อนแขก ทำเราเอาติดเหล้าติดเบียร์ ไม่เอาดีกว่า ไม่ได้ขาดทุนอะไรมาก ขาดทุนไป 7-8 ล้าน เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วในปี 52